มันทำงานร่วมมือกันปล้นทรัพย์สินราชการมาตลอดเกือบ 20 ปี
โจรปล้นนี่นะไปเรียกมันว่า
เก่งจริงก็โผล่หัวออกมาสิคุณตำรวจ
เขาว่าไงมาพี่ได้นะ
เก่งจริงก็โผล่หัวออกมาสิคุณตำรวจ โมแต่หดหัวอยู่ในกระดอง
ปอมชักปืนยิง ปั้ง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเออเฉยทีไปนิดเดียวปึ๊บ แก้วปืนกระโดดยิงใส่หางปอม ปอมกระโดดลงจากหลังแล้วก็
แต่พี่อยากรู้พี่อ่านเนี่ย มันไปสัญญาไว้เมื่อไหร่ว่ามันจะมา
เราอยู่ในนี้มันมองไม่เห็นเรื่อง
พี่บอกข้ามาตามสัญญา ไปไหนเนี่ย ไม่ที่พี่บอกว่าถ้าเสือหานมาเอาสมบัติมากองซะโดยดีแล้ว มันไปสัญญามัน
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะคุณพ่อ
เราโดนปล้น
ปล่อยจริยาเดี๋ยวนี้
ฉันเป็นเชลยของนาย นายจะทำอะไรกับฉันก็ได้
ผมว่ามันก็เหมาะสมดีอยู่แล้วนี่โจรผู้ดีกับลูกสาวทรชน
ฉันเกลียดนะ